เตรียมยังไงเตรียม นั่งเทพพระบุตรผู้ชายทำอย่างนี้เหมือนพระอาจารย์นี่เร็ว
นั่งเหมือนพระอาจารย์เด้อนั่งกระยงขึ้นนั่งกระยงขึ้น
ทำอย่างนี้ อ่าเตรียมกราบพระแล้วเตรียมแล้ว ยังไม่กราบยังไม่กราบเลยรอเพื่อนก่อน อ่ายังไม่กราบนะรอเพื่อนก่อน
นะครับ คุณครูกำลังจับกระปูนะครับเข้ากระด้งนะครับเนี่ย
พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
มือทำยังไงมือทำยังไงพนมมือ
นั่น
พนมมือ พร้อมหรือยังอัญชลี อัญชลี วันทา อภิวาทอากาศลงไป
คร
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
ับ
อัญชลี วันทา อภิวาทกล่าวลงไป ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเราเอาขึ้นมาอัญชล
เอาเงยเงยขึ้นีมาลูก
วันทา อภิวาทสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา อัญชลีอ้าวมือลง
กลมกลืนกันเลยนะครับเนี่ย
มือลงไม่ได้กราบแล้วพอแล้ว
เงยขึ้นเด้อ
<laughs> อ้าวเอายืนขึ้นเป็นแถวเดินไปที่โรงครัวปิกยภูมิเนาะให้เป็นแถว
นะครับจะได้เดินไปที่กัปปิยภูมิโรงครัวนะครับพระอาจารย์ชาติชัยสุธรรมโมนะครับ
ทางนี้ก่อนเลยเด้อ เดินเป็นแถวทางนี้เลย
เตรียมสถานที่ไว้นะครับต้อนรับหนูน้อยนะครับ
อ่ามือไหลกันไป อ้าวเดินไปค่อยๆเป็นแถวไปเลยเด้
เด้ อ
อ
เป็นโอกาสดีนะครับหนูน้อยได้มาเยี่ยมที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ
ตามคุณครูไปเลยเด้อ อ้าว เดินลงไป
ต้องผู้ใหญ่นำหน้าเตี้ย นะครับให้ตัวโตนำหน้านะครับค่อยจะเดินถูกทางไปตามเพื่อนเด้อหนูเด้อ
อ้าวค่อยๆเดินไป อืมเก่งมากเก่งมากเลย อ่าค่อยๆเดินลงไปเด้อ อ่ารอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนให้เป็นแถว
ไปแล้วนะครับรถไฟจึกๆไปแล้วชึกชักชึกชักไปแล้ว
อ้าวรถไฟปูนปูนค่อยๆเดินไปเด้อ อืม ค่อยๆเดินไป เก่งมากเลย อ่าจะมีคุณเอ่อพระอาจารย์รออยู่นู้นเด้อ อืมรถไฟปูนปูนฉึกฉักฉึกฉักค่อยๆเดินไป
เสียดายนะครับเกิดไม่ทันเลยไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ อิจฉาเด็กเลยนะครับ นะครับ เกิดมาก็ได้มาวัดเลยนะครับ มีครูบาอาจารย์แม่ค้าแม่ชีดูแลนะครับอันนี้เป็นบุญบารมีของเขานะครับสถานที่อื่นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะกับผมอาตมาภาพเองนะครับ <laughs> โน่นนะครับเดินไปที่กัปปิยภูมิลงครัวนะครับพระอาจารย์ชาติชัย สุธรรมโมนะครับเตรียมสถานที่และก็รอ ต้อนรับคุณหนูๆนะครับ <laughs> พี่เลี้ยงกับหนูๆนี่เท่าเท่ากันนะครับ <laughs> นะครับใครก็อยากได้ภาพไว้นะครับน่าเอ็นดูนะครับเวลาไม่ร้องไห้นี่น่ารักนะครับ แต่ถ้าร้องไห้ขึ้นมานี่เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับทิ้งเลยนะครับ <laughs> เด้ออาจารย์ชาติชายนะครับเตรียมกิจกรรมต่างๆไว้ให้คุณหนูๆนะครับได้ทำในวันที่มาวัดนะครับจะได้ เป็นสิ่งประทับใจนะครับตามประสาเด็กน้อยนะครับ อะไรที่จะจำสิ่งดีๆงามๆนะครับ ยังพอจำได้อยู่นะครับสมัยเป็นเด็กน้อยนะครับพ่อแม่พาไปวัดนะครับ เห็นหลวงปู่นะครับท่านจะให้ศีลนะครับ จำได้แต่เวรมณีเวรมณีนะครับท้ายๆนะครับเรื่องอื่นจำไม่ได้นะครับ <laughs> กับมีขนมเยอะนะครับเวลาไปวัดวันพระนะครับ สิ่งที่จำได้ของเด็กๆนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ตรงไหนที่ประทับใจนะครับ
โอ้วันนี้ หลวงพ่อนะ วันนี้สมมุติว่า หลวงพ่อเป็นครูกันแล้วกันนะ สมมุติกันแล้วกัน
นั่นนะครับพระอาจารย์ชาติชายสุธรรมโมนะครับ
นะแม่ชีก็เป็นครู ขอใช้
หัวหน้าแผนกดูแลหนูน้อยนะครับ
คำว่าพระอาจารย์ดีกว่าจะได้สนิท
เวลา
เวลาเรียกเวลา
หนูน้อยนะครับมาที่วัดนะครับก็จะเป็นภาระหน้าที่นะครับพระอาจารย์ท่านมีความเชี่ยวชาญนะครับ
คุยกันก็จะได้สนิทเห็นไหมนั่งเห็นใครไม่เห็นทีวี ต้องนั่งตรงนู้น
ในการดูแล
ดูทีวีเนี่ยเดี๋ยวพระอาจารย์มีอะไรให้ดู
ลูกๆหลานๆที่มาวัดนะครับ
อืม เรามาครั้งที่แล้วเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดวันที่ยี่สิบสองเดือนสิบสอง ปีหกสี่นะปีที่แล้วเนี่ยนานที่ดินบางทีเม็ดทรงเม็ดทรายมันติดไปนะก็ยังต้องก็จะมีประเพณีเขาเรียกอะไรนะก่อกองทรายเป็นการขอขมานั่นเอง นะตอนนี้เวลาเรามาวัดใช่ไหมมาวัดมาทำกิจกรรมอ้าวใครอยากทำกิจกรรมยกมือก่อน กิจกรรมยกมือนะเอามือลง นะใครอยากนอนนั่งไม่ต้องยกมือ <laughs> เตรียมตัวเต็มที่เลย นะ กิจกรรมตรงนี้ใช้เวลาพอสังเกตนะพยายามหลวงพ่อพระอาจารย์พยายามจะทำให้มันสั้นๆนะ ที่จริงเขาจัดจะเป็นชั่วโมงชั่วโมงแต่ว่าพระอาจารย์อยากให้มันสั้นๆสำหรับวัยก่อนวัยเรียนนะไม่ใช่อนุบาลนะก่อนวัยเรียนอีกนะนี่ประมาณนี้เดี๋ยวเราหลังจากนี้เราก็จะทำกิจกรรมไหว้ครูนะปาเจปาเจลานะพระอาจารย์ก็จะมี เสียงแล้วกันแล้วก็นำแล้วก็โยมอาจารย์ก็เด็กก็จะพูดพร้อมกันนะพูดไปตามนั้นเลยแล้วก็ก่อนที่จะทำตรงนี้ขอเข้ามาแล้วก็ ขอเชิญตัวแทนคุณครูท่านไหนคุณครูคนไหนว่าได้ ใกล้ไหมใกล้ไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าคณะคุณครูนะครับกำลังเสิร์ฟอาหารให้แก่หนูน้อยนะครับ
กำลังแจก
อร่อยไหมครับเนี่ย
ใครไม่
อร่อยไหมครับ
อิ่มมีให้เติม
อร่อยไหมครับเนี่ย
ให้เติม
อร่อย
ผักมีส้มตำ
หนูน้อยอร่อยไหมครับ
โอ้มีเผ็ดหรือเปล่าส้มตำ
ไม่รู้อร่อยหรือเปล่านะครับเนี่ย อร่อยไหมครับนี่ครับ
อิ่มแล้ว
เด้อหนูน้อยกำลังกินข้าวนะครับ
ที่เหลือหรือว่าหลังจากที่
ผมจุกอร่อยไหมครับเนี่ย
แม่ชีพิจารณาแล้วอนุญาตให้คณะคุณครูนำไป
กินอะไรบ้างเหรอครับเนี่ย
ไปแจกทาน
เงียบเลยนะครับนี่นะครับ
แจกทานไปนะจะได้บุญอานิสงส์ต่อนั่นเอง
นี่นะครับหนูน้อยนะครับ
เรียบร้อย
เด้นะครับ
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมครับ อร่อยค่ะ อร่อยไหมครับนี่ครับ
อร่อยไหมคะ
น้องสมัยนี่อร่อยไหมครับเนี่ย
ทำกิจกรรมมาเป็นปีก็จะมีลูกแค่สามสิบไป
อร่อยไหมครับเนี่ย
อาทานให้อร่อย
อร่อย
นี่ อ๋อมีขนมด้วยนะมีขนมด้วย
ต้องว่าอร่อยนะครับถ้าไม่ว่าอร่อยนี่แม่ชีจะเสียใจนะ
มี ด้วยมีผลไม้ แล้วก็มีอะไรก้นขนมก้นบาทที่
อร่อยไหมครับ อร่อยมากเลย
พ่อแม่เราทำตอนอะไรนะตอนปีใหม่อ่ะมันจะเป็นขนมแห้งใช่ไหม
อร่อยไหมครับ ต้องว่าอร่อยไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ชีจะเสียใจเด้อ
เก็บได้เป็นเดือนเออเป็นอาทิตย์เป็นเดือนนะเป็นขนมปัง
ขำเลย
อ่านี่ที่โยมพ่อหรือปู่ย่าตายายเรามาทำบุญเนี่ยหลวงตาท่านก็
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
เก็บไว้ส่วนหนึ่งไว้เอาไว้ที่โรงครัวนะหรือว่า
อย่าเพิ่งอิ่มเด้อลูกเด้อกินเยอะๆเด้อ
โรงครัวแห่งนี้เองพอมีกิจกรรมมีอะไรเราก็มา
อร่อยไหมครับเนี่ย พรุ่งนี้มาอีกเด้อ
เอามา
นั่น
ใช้จ่ายได้
ครั้งหน้ามาอีกเด้อนี่เด้อ
อาทานให้อร่อย
ต้องบอกว่าอร่อยนะครับเดี๋ยวแม่ชีจะเสียใจนะ เด้ออร่อยมากเลยครับ อร่อยมากเลย
เรียบร้อยนะ
นิมนต์ฉันเลยนะครับ อร่อยไหมครับเนี่ย ผมเปียอร่อยไหมผมเปีย อร่อย ผมเปียนี่อร่อยไหมเนี่ยอร่อย กินนิดเดียวเอง ตาสองบ่ หนูน้อยตาโตนี่อร่อยไหมครับ หันหน้ามาทางนี้หน่อยมานี่มานี่หลวงตาถ่ายอยู่นี่มา เด้ อย่องไม่ชีนะไม่ชีทำอร่อยมาก เด้อ นี่นะครับนี่น้อยสีเหลืองนะครับเนี่ยอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อร่อย อร่อยไหมครับเนี่ย
อร่อยครับ
อร่อยครับเนี่ย ฝีมือของแม่ค้าแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อนะครับทำอาหารให้หนูน้อยนะครับ นี่นะครับหนูน้อยน่ารักนี่อร่อยไหมครับ
อร่อย
ถาดที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ถาดแรก นะครับเนี่ย เด้อนะครับนานๆครั้งนะครับหนูน้อยจะมาเยี่ยมที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับแต่ไม่ถามครูบาอาจารย์เด้อถามเฉพาะเด็กน้อยนะครับ ชอบอะไรนี่ฮะชอบข้าวผัดหรือชอบอะไรครับ อะไรอร่อยที่สุดครับเนี่ย ส้มตำ ส้มตำอร่อยไหมครับไม่ชอบบ่ คนนี้ชอบอะไรครับเนี่ย
ข้าวหวานครับ
ชอบข้าวผัด คนนี้ชอบอะไรครับเนี่ย อะไรอร่อยที่สุดครับ เงียบเลย หนูน้อยชอบอะไรครับแกงไก่นี่บ่ อร่อยไหม อร่อย เงียบเลยเนาะ เด้อนะครับขออนุญาตถ่ายภาพหนูน้อยนะครับเสียดายหน่อยครับ อร่อยไหมครับ อร่อย คนนี้อร่อยนะครับเนี่ย คุณครูนะครับมาช่วยเสิร์ฟอาหารให้นะครับ เด้อนะครับ สาธุอนุโมทนานะครับผอ.โรงเรียนนะครับ เอา ทานเยอะๆเด้อจะได้โตไวๆเด้อ